สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนาเล่านาทีวันแรกที่พบแตงโมกับสายปริศนาที่ทำให้สงสัยทั้งประเทศจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่วันนี้ 17 มีนาคม 65 มีการผ่าชันสูตรร่างแตงโมรอบ 2 ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่ได้ทำการผ่าชันสูตรรอบ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วที่หมอพรทิพย์ได้ออกมาชี้แจงว่าฟันอยู่ครบไม่มีรอยแตกรอยหักศีรษะไม่มีบาดแผลคอไม่มีรอยบีบหรือร่องรอยอะไรที่ทำให้ขาดอากาศหัวไม่แตกไม่มีรอยช้ำล่าสุดแอนนาทีวีพูลเพื่อนสนิท 17 ปีของแตงโมได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กตั้งข้อสังเกตว่าวันแรกที่พบโมเราขับรถจะไปที่นิติเวชธรรมศาสตร์แต่พอไปได้ครึ่งทางมีคนโทรมาเปลี่ยนเป็นขับรถไปส่งที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยอีกข้อนะต่อมาบอกว่าเพิ่งรู้วันนี้ว่าทางธรรมศาสตร์ก็รออยู่ตอนแรกไม่รู้ว่าไปผิดพลาดตอนประสานงานหรือยังไงข้อสงสัยนี้จะมีการชี้แจงอะไรหรือไม่เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ